สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมจ้า วันนี้ป้าเดือนจะพามาดูการเจริญเติบโตของข้าวสาลีจ้า ข้าวสาลีเนี่ยเขาเพาะปลูกเอาไว้นะคะ แล้วการเจริญเติบโตของเขาก็จะเพิ่มระยะขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นข้าวสาลีที่ป้าเดือนถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ หลังจากที่เริ่มตั้งท้องไปเมื่อกี้เขาก็ออกรวงค่ะ ตอนนี้ข้าวสาลีกำลังออกรวงแล้วนะคะ ปลิวไสวล้อลมเลยนะคะ ดูสิคะ ความงดงามวันนี้หาดูได้ยากมากเลยนะคะ การที่เราจะเห็น รวงข้าวล้อลมเล่นนะคะ มาดูป้าเดือนลูบรวงข้าวกันค่ะ รวงข้าวที่ลูบเนี่ยนิ่มมือมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ผมยาวเขาเรียกผมเนาะ ผมยาวไสวเลยนะคะ แล้วก็ล้อลมเล่นจ้า อันนี้คือทุ่งข้าวสาลีนะคะ ทุ่งข้าวสาลีที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะคะ แต่ละคนทำทุ่งข้าวกัน จากนั้นมาไม่กี่อาทิตย์ผ่านไป รวงข้าวก็แก่ค่ะ ผมที่ยาวๆนะคะ เขาก็ร่วงลงเหลือแต่รวงข้าวค่ะ ตอนนี้รวงข้าวกำลังที่จะเริ่มแก่แล้วนะคะ ได้ไปอีกระยะหนึ่ง 2-3 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ รวงข้าวก็จะเปลี่ยนสีจ้า จากสีเขียวเมื่อกี้ที่เราเห็นก็มาเป็นสี ออกขาวๆน้ำตาลอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว แต่ตอนนี้ยังคอยอีกสักอาทิตย์นึงนะคะ อีกที่2อาทิตย์เนาะ แบบนี้ก็ยังเกี่ยวไม่ได้นะคะ อีกสัก2อาทิตย์ผ่านไปก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ดูสิคะ ความ งามของรวงข้าวล้อลมเล่น ปลิวไสวไปตามลมเลยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ ข้าวสาลีหรือข้าวโอ๊ตนั่นเองนะจ๊ะ ต่อจากนี้ไปเมื่อเขาเริ่มจะแก่เราก็มาดูฤดูแห่งการ เก็บเกี่ยวของเขาได้เลยค่ะ
ข้าวสาลีตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ มองไปที่ไหนทั่วทั้งทุ่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็สุก แบบเหลืองไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ป้าเดือนเคยเอามาถ่ายให้ดูเนาะ ตอนที่เขายังเขียวอยู่กำลังออกรวงนะคะ แต่ตอนนี้รวงของเขาอ่ะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวป้าเดือนจะทำให้ดูนะคะว่าเมล็ดข้างในเขาน่ะเหมือนเมล็ดข้าวบ้านเราไหม ดูกันนะคะ เดี๋ยวป้าเดือนจะเก็บให้ดู เดือนจะให้ดูเม็ดเขาเนาะ ดูสิคะเขาเป็นเม็ดแล้วนะคะ ดูสิคะ นี่เลยนะคะ เม็ดของเขาเนาะ เด็ดออกมาอย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวป้าเดือนจะให้ดูนะคะ นี่ออกไปก่อน นี่เลยค่ะ เป็นเม็ดคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเม็ดของเขาเนาะ เหมือนคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นนะคะ เหมือนกันเลยเนาะเห็นไหมคะเมล็ดของเขาเนาะนี่เลยค่ะ นี่ ดูสิคะ เมล็ดที่ออกมาแล้วเนาะเขาก็จะเป็นเมล็ดอย่างนี้นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเก็บเกี่ยวนะคะ อีกเนี่ยแหละถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะเขาจะเก็บเกี่ยวแล้วล่ะ จากนี้ไปเนาะก็เป็นอันว่าสิ้นสุดฤดูกาลเพาะปลูกข้าวโอ๊ตค่ะข้าวสาลีนั่นเองนะคะ ดูสิคะ อุ้ยนี่เราก็ได้ข้าวสาลีแล้วเห็นไหมคะ อย่างนี้เลยค่ะ พบกับป้าเดือนคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้ว พบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ทุ่งข้าวสาลีเนี่ย ตอนนี้แก่แล้วนะคะเขาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยดูสิคะระเวิงนู้นนะถึงนี่ถึงนี่เลยนะคะ คือเขาแก่หมดแล้วค่ะ ตอนนี้ข้าวสาลีหรือว่าข้าวโอ๊ตนั่นเองนะคะเขาก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ จากนี้ไปอีกเป็นเดือนนี้แหละ ในระยะเดือนนี้แหละนะคะเขาก็เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่เขายังไม่เก็บเกี่ยวก็เพราะตอนนี้ยังฝนอยู่เนาะถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่เขาก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวทันทีเลยนะคะ ดูสิคะทุ่งข้าวสาลีค่ะ กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ